สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง การบวชในสังคมไทยกันนะครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ มาดูกันว่าแก่นแท้จริง ๆ คืออะไร แล้วมันสำคัญยังไงกับพวกเรา
ค่ะ ก็จะมาไล่เรียงดูกันนะคะ ตั้งแต่ความหมายพื้นฐานเลย แล้วก็ วิวัฒนาการของการบวชมันเป็นมายังไง มีคุณค่าต่อตัวเรา ครอบครัวสังคมไทย ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันด้วยค่ะ
ครับผม เริ่มที่ความหมายกันก่อนเลย เอกสารที่ดูมาเนี่ยเขาบอกว่าการบวชหรือปัพพชาเนี่ยมันคือการเว้นหรือการออกไปเลยจากชีวิตแบบคนทั่วไป
ใช่ค่ะ คือตั้งใจออกจากวิถีชีวิตแบบเดิมๆ เพื่อไปแสวงหาคุณค่าที่สูงขึ้นในทางพระพุทธศาสนานะคะ
เป้าหมายหลักๆ ก็คงเป็นการศึกษา ปฏิบัติธรรม แล้วก็เผยแผ่ธรรมะ
ถูกต้องค่ะ หลักๆก็เพื่อฝึกตนเองให้พ้นจากกิเลส ให้บริสุทธิ์ สว่าง สงบประโยชน์ที่เห็นชัดๆ กับตัวเองเลยนะคะ ก็คือที่เขาว่าดับความร้อน ถอนความเมา ละพยศลดมานะ
อ๋อ คือ ลดความวุ่นวายใจ ความมัวเมาในอะไรต่างๆ แล้วก็ลดความดื้อ ความถือตัวลงไป
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เป็นการขัดเกลาตัวเอง
น่าสนใจครับ แล้วรูปแบบการบวชนี่ มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับ ตามยุคตามสมัย
มีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน อย่างยุคแรกเริ่มเลยนะคะ พระพุทธเจ้าท่านประทานการบวชให้ด้วยพระองค์เองเลย เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา
แค่ตรัสเรียกก็คือบวชได้เลย
ใช่ค่ะแค่นั้นเลย แต่พอคนเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็อยู่ห่างไกลออกไป พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้พระสาวกบวชให้คนอื่นได้ค่ะ ด้วยวิธีติสรณคมนูปสัมปทา
อ๋อ วิธีนี้คือการเปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัย ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้กับสามเณรอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยังใช้บวชเณรอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นการบวชพระภิกษุเนี่ยรูปแบบที่สำคัญแล้วก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยคือ ยติจตุตกรรมอุปสัมปทาค่ะ
อันนี้คือที่ต่างออกไป
ค่ะ จุดสำคัญคือพระพุทธองค์ท่านมอบให้เป็นกิจของสงฆ์คือต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะสงฆ์มีการประกาศถามในที่ประชุมตั้ง 4 ครั้งน่ะ
โห4 ครั้งเลย เพื่อเป็นการคัดกรอง
ใช่ค่ะ เพื่อคัดกรองแล้วก็รับรองคุณสมบัติของผู้ที่จะบวชนะคะ แล้วก็วิธีนี้แหละที่ยังใช้กันอยู่จนปัจจุบัน โดยกำหนดอายุไว้ที่ 20 ปีบริบูรณ์สำหรับพระภิกษุนะคะ
ครับผม แสดงว่าการบวชมันก็มีขั้นตอน มีระบบระเบียบที่ชัดเจน แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ชุมชนสงฆ์โดยตรงเลย ทีนี้มาดูในภาพใหญ่ขึ้น คุณค่าต่อสังคมไทยล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
โอ้ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถือเป็นประเพณีที่สำคัญมากๆของผู้ชายไทยเลยนะคะ โดยเฉพาะพออายุครบ 20 ปีเนี่ย สมัยก่อนนี่ถึงกับมีค่ายนิยมเลยนะคะว่าถ้าผู้ชายยังไม่บวชเนี่ย ถือว่าเป็นคนดิบ
คนดิบ
คือยังไม่สุก
ประมาณนั้นนะครับ
คือยังไม่ได้รับการอบรมขัดเกลา พ่อแม่ฝ่ายหญิงเขาอาจจะลังเลไม่อยากยกลูกสาวให้อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นเครื่องหมายว่าผ่านการอบรมมาแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ คล้ายๆ เป็นมาตรการทางสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกัน
แล้วเรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่ล่ะครับ อันนี้ได้ยินบ่อยมาก
ค่ะ ประเด็นนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ถือเป็นการตอบแทนคุณพ่อแม่ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ การที่ลูกชายบวชเรียนเนี่ยทำให้พ่อแม่ปลื้มใจ สบายใจ คลายกังวลไปได้เยอะ
ครับครับ
แล้วก็ยังเปรียบเหมือนว่าได้จูงพ่อแม่เข้าสู่พระพุทธศาสนาด้วยนะคะ คือทำให้ท่านได้ใกล้ชิดธรรมะมากขึ้น มีศรัทธามากขึ้น ซึ่งถือเป็นการตอบแทนคุณที่ประเสริฐสุดแล้วค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวแล้ว บทบาทต่อชาติ ศาสนาโดยตรงเลยก็มีใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะในอดีตนี่วัดคือศูนย์กลางชุมชนจริง ๆ เลยนะคะ เป็นทั้งโรงเรียน เป็นเหมือนโรงพยาบาล เป็นที่พึ่งทางใจ
ครับ
พระสงฆ์นี่มีบทบาทมากในการสอนศีลธรรม ให้การศึกษาต่างๆ ปัจจุบันแม้บทบาทบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไป แต่ในต่างจังหวัดในชนบท พระสงฆ์ก็ยังเป็นผู้นำทางจิตใจ เป็นที่พึ่งทางใจอยู่ค่ะ
แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องพัฒนาชุมชนได้ด้วย
ใช่ค่ะ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้าน บนพื้นฐานของศรัทธานะคะ ก็สามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาได้เหมือนกัน
มีความเปลี่ยนแปลงมีความท้าทายใหม่ ๆ เข้ามาเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะ ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือตั้งแต่ประมาณปีพศ 2500 เป็นต้นมา คนเริ่มนิยมบวชระยะสั้นกันมากขึ้น
อ๋อ แบบ 15 วันเดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น ซึ่งต่างจากสมัยก่อนที่บวชกันเป็นพรรษาพรรษาเลย แล้วก็แรงจูงใจในการบวชก็ดูจะหลากหลายขึ้นด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องศรัทธาอย่างเดียวแล้ว
มีประเด็นท้าทายอื่น ๆ อีกไหมครับ
ก็มีเรื่องการหาเด็กๆ เยาวชนมาบวชเณรนะคะ โดยเฉพาะในเมืองนี่หาค่อนข้างยากขึ้น จนต้องมีโครงการบวชภาคฤดูร้อนเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างเรื่องคุณภาพ ปริมาณของพระสงฆ์หรือปรากฏการณ์บางอย่างที่อาจจะกระทบกับความศรัทธาของคนทั่วไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่สังคมเราต้องช่วยกันคิดหาทางดูแลกันต่อไปค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า การบวชในสังคมไทยเนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้ง ซับซ้อน เป็นทั้งเรื่องการพัฒนาตัวเอง การแสดงความกตัญญูแล้วก็การสืบทอดศาสนาวัฒนธรรม แม้ว่าบริบทปัจจุบันจะเปลี่ยนไปบ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ ถึงแม้ว่ารูปแบบหรือระยะเวลาหรือเหตุผลที่คนมาบวชอาจจะต่างไปจากเดิมนะคะ แต่ว่าแก่นแท้ของการฝึกฝนตนเอง การลดละกิเลส การศึกษาธรรมะ แล้วก็การทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและคนอื่นเนี่ย ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญของการบวชอยู่ค่ะ
น่าคิดต่อนะครับว่า ท่ามกลางสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ คุณค่าของการฝึกตนเอง การมีส่วนร่วมกับชุมชนผ่านการบวชเนี่ยจะยังคงความสำคัญ แล้วก็ จะปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตคนยุคใหม่ได้ยังไงบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดกันต่อนะครับ